บูธ Changan กันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรถเปิดตัวใหม่นะครับ คันแรกนะครับเป็น Deepal 07 นะครับ ตัว Segment เขาเป็น D Segment นะครับ เอาง่ายๆชนกับ Camry เลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับ มาดูสเปคกัน ราคานะครับ 1.329 นะครับ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมารีวิวแบบเต็มๆให้นะครับ ข้างหลังถือว่าสวยมาก ตอนนี้รถจีนดีไซน์ไว้สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น L07 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถซีดานนะ ข้างหน้ามีคนอยู่นะ ข้างในนะครับ กว้างขวางมาก กว้างเลยนะครับ ข้างบนจะเป็นกระจกเหมือน panoramic ยาวเลยนะครับ ข้างหลังสามารถเปิดเก็บของได้นะครับ เป็นกึ่งแฮชแบ็กนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Deepal S07 นะครับ เป็น SUV นะครับ จริงๆ ทรงคล้ายกันนะ ดูข้างในก่อนนะครับ ข้างในตัวนี้ก็จะยกสูงขึ้นหลังคาก็จะเป็นคล้ายๆกับ panoramic นะครับ ทั้งหมดเลย